วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดแพ็คฟีเจอร์ยูโรชุดสุดท้ายสั่งลา PES 2020 กันนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Channel YESPES 2020 นะครับผม หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับการมาของแพ็คฟีเจอร์อีกต่อไปแล้วนะฮะ เพราะความตื่นเต้นที่ทุกคนรอคอยมันไปตกอยู่ที่ PES 2021 นั่นเองครับ หลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาตอนนี้โคนามิเขาได้ประกาศชัดเจนแล้วว่าช่วงปลายตุลาจะมีการอัปเดตเป็น PES 2021 สำหรับเวอร์ชันมือถือ โดยที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าประกาศ 15 กันยาเนี่ยจะมี PES 2021 ออกมา อันนั้นคือเวอร์ชันของคอนโซลและก็ PC ครับ เท่ากับว่าการ์ดฟีเจอร์ในภาค 2020 เนี่ยจะอยู่กับเราเป็นระยะเวลานานกว่า 1 เดือน ถ้าใครสนใจจะเปิดแพ็คนี้แล้วก็คิดว่ามันน่าลุ้นฮะกับการเล่นโรนัลโด เอ็มบัปเป้อยากจับอยากจองอยากเล่นก็แนะนำให้เปิดเลยฮะ เวลา 1 เดือนเราสามารถใช้มันให้คุ้มค่าได้ ถ้าเราเล่นแล้วมีความสุขนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าจะเซฟทองเก็บไว้ใช้ต่อภาคหน้าเนี่ยก็สามารถรับชมผมเปิดได้เช่นกันฮะ โดยผมก็จะเอา ID ไก่ที่ผมได้ทำการดองทองไว้มาเปิดให้ชมกันนะครับผม เป้าหมายที่ดูผมก็อยากได้ตัวนี้แหละฮะ ดานิโลเปเรล่าครับ เพราะว่าเวลาผมอยากได้ตัวบนๆเนี่ยโคนามิแม่งชอบให้แต่ตัวล่างๆมาคราวนี้เลยลองขอตัวล่างๆบ้างเผื่อเขาจะให้ตัวบนมาบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ลองมาดูไปนะครับ ขอทำพิธีบูชายัญเช่นเคยฮะ ดานิโลเปเรล่าฮะ ดานิโลเปเรล่าฮะ มาแล้วครับ พร้อมแล้วครับผม มาดูกันครับ ดานิโลเปเรล่าจะมาไหม นี่ฮะ ยูโรสีสันสดใสครับ ดานิโลเปเรล่า ไม่มาครับ มัทเทียส กินเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เรตติ้ง max stat ทำได้ที่ 96 นะครับ น่าเสียดายครับ ดานิโลเปเรล่าไม่มา ขอใช้พิธีกรรมอีกรอบนะครับ มาดูกันครับว่าเขาจะมาไหม ดานิโลเปเรล่าครับ เฮีย โอเคครับ โทนี่โครสครับผม นึกว่าได้กินเตอร์ซ้ำนะครับ มาดูครับ ตัวสุดท้าย ดานิโลเปเรล่าจะมาไหมฮะ ไอ้ยะ ใช่ใช่ หน้าตาแบบนี้ครับ เย่ ดีใจจริงๆ โอ้ ยันแพ็กสุดท้ายนะครับ ตัวบนๆแม่งก็ไม่มาฮะ เฮ้ย ก็ยังดีที่ไม่ซ้ำนะครับสำหรับแพ็คนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะฮะได้ดานิโลเปเรล่าตรงตามเป้าหมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดได้ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมตามไปอ่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม